สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในห้องเรียนออนไลน์ by ครูโบ๊ทสำหรับวันนี้ครูโบ๊ทจะมานำเสนอ ภาษาอังกฤษชั้นป .สาม เกี่ยวกับเรื่องคำทักทาย หรือ greetings การทักทาย greeting เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครูโบ๊ทขอนำเสนอหน้าครูโบ๊ทก่อน อ้าวเริ่มเลยนะครับ การทักทายสวัสดี ยามเช้าถึงเที่ยงวันนะครับ ใช้คำว่า good morning พูดตามครูโบ๊ทนะครับ good morning good morning สวัสดียามเช้าถึงเที่ยง ต่อไปเป็นการสวัสดีหลังเที่ยงวันถึงช่วงเย็น ใช้คำว่า good afternoon พูดตามครูโบ๊ทนะครับ good afternoon good afternoon สวัสดี หลังเที่ยงวันถึงช่วงเย็น ต่อไปถ้าเป็นตอนเย็นใช้คำว่า good evening พูดตามครูโบ๊ทนะครับ good evening สวัสดีช่วงเย็นถึงกลางคืน แล้วถ้าเป็นตลอดวันเลยเราใช้คำเดียวเลยก็ได้ ตั้งแต่เช้ายันเย็นใช้คำว่า good day พูดตามครูโบ๊ทนะครับ good day หรือเราจะใช้คำสั้นๆง่ายๆที่ทุกคนรู้จักกัน อันนี้ใช้ได้ทั้งเพื่อนและคนรู้จัก ก็คือคำว่า hello หรือ hi พูดตามครูโบ๊ทนะครับ hello hello hi hi ต่อไปถ้าจะถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ ก็จะมีสำนวนใช้สอบถาม ว่าสบายดีหรือได้แก่ How are you อันนี้แบบสุภาพเป็นทางการนะครับ พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How are you How are you ถ้าเป็นอังกฤษ อาจจะใช้คำว่า How are you going พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How are you going How are you going คุณจะไปไหน ถ้าเป็นสำนวนแบบอเมริกัน มักจะใช้คำว่า How are you doing พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How are you doing How are you doing คุณทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเน้นความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เราจะใช้สำนวนว่า How is it going? พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How's it going? อีกครั้งนะครับ How's it going? หรือกรณีนานๆเจอกันที เราจะใช้สำนวนว่า How have you been? พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How have you been? How have you been? หรือ How your life? How your life? ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ สำนวนต่อไปถ้านานๆเจอกันทีนะครับ ใช้ How's everything? พูดตามครูโบ๊ทนะครับ How everything? How's everything? เป็นไงบ้างช่วงนี้ ทุกอย่างเป็นยังไง หรือ How are things? How are things? ในที่นี้ก็คือ How are things with you? ส่วนการตอบ การตอบเกี่ยวกับการทักทายก็จะใช้รูปประโยคดังนี้ สบายดีขอบคุณ ก็จะใช้ I'm fine, thanks, and you? หรือ Fine, thanks, and you ได้ทั้งสองรูปประโยคนี้นะครับ พูดตามครูโบ๊ทนะ อันแรกใช้ประโยคเต็มก่อนนะครับ I'm fine, thanks, and you? I'm fine, thanks, and you? I'm นี่มาจาก I นะครับ I am หรือ Fine, thanks, and you? Fine, thanks, and you? สบายดี ขอบคุณ แล้วคุณล่ะ หรือ Good สั้นๆ ง่ายๆ สบายดีนะครับ Good พูดตามครูโบ๊ท Good Good หรือจะตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ Very well สบายดี พูดตามครูโบ๊ทนะครับ Very well Very well สบายดี หรือ I'm okay ก็ดี พูดตามครูโบ๊ทนะครับ I'm okay I'm okay ก็ดีนะครับ หรือจะใช้ประโยคนี้ก็ได้ So so ก็งั้นๆนะพูดตามครูโบ๊ทนะครับ So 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 ก็งั้นงั้นหรือจะใช้ประโยคนี้ก็ได้ Not bad ก็ไม่เลว หรือ too bad ความหมายเหมือนกัน อันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับ Not bad หรือ too bad ก็ไม่เลว หรือถ้าวันไหนเรารู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากกับชีวิตเราใช้ great เยี่ยมหรือวิเศษนะครับ great great วันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องการทักทาย ลองไปใช้ดูในชีวิตประจำวัน ภาษาอังกฤษ ฝึกพูดบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ เก่งเอง แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ See you later. Thank you today. Bye.